สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ พี่น้องก็คือสูตรแลนนั่นเองนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบนะคะ พี่น้องคะก็รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ช่วงนี้ เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ ทุกคนลาวสตาร์นะคะ เลขเด่นประจำวันสิหลุดเด้อพี่น้อง สังเกตเบิงนะคะ ทุกคนแต่ว่าใจก็ห้อยให้เผื่อ เอฟ ซี สามารถใช้กับหุ้นอื่น ได้ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเรามาดูวันที่สิบก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่านวันที่สิบนะคะใจให้เด่นเจ็ดและหก นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะมาศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้าพี่น้องเด่นมาเจ็ดนะคะ คู่เจ็ดศูนย์ใจไม่ได้จับให้พี่น้องจับแต่หกศูนย์นะคะ ทุกคน ตัวเลขบอลงตู่ค่ะพี่น้อง <laughs> จับยากนะคะ ทุกคน หลุดนะคะเด่นมาเจ็ดนะคะ เลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งวันนี้ วันที่สิบหลุดหมดนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันเอา ดำได้เจ็ดพี่น้องมาลุ้นต่อเด้อจ้าลุ้นต่อวันที่ สิบเอ็ดนะคะ ทุกคนถ้าชอบก็ตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะ ทุกท่าน วันที่สิบเอ็ดนะคะ ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ใจได้อยู่ที่หกและห้า เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ใจจะจับให้วันนี้ใจได้เจ็ดคู่เนาะพี่น้อง หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่จับใหม่ได้เลยนะคะ ทุกคนหกค่ะพี่น้องคะหกเจ็ด หกศูนย์ หกห้า ห้านะคะห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่ที่หกห้าห้าหก ใจขอชอบหนึ่งคู่นะคะทุกคนวันนี้ใจชอบหกเจ็ดเจ็ดหกเพิ่มนะคะ เอฟ ซี ชอบก็ตามใจได้นะคะทุกท่านใครไม่ชอบก็ผ่านนะพี่น้องทีนี้นะคะ ใจจะให้เลขเด่นประจำวันเผื่อ เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขเจ็ดและเลขสองนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันนะคะพี่น้องแล้วแต่เสียวไปใส่ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โศกโศกมันหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ